โอเค มาทางนี้เร็วกลับบ้าน เรามีเปิดอุปกรณ์มาเลยระบบป้องกันมาหาคาบกันแย่งกันมามางี้เร็วมาทางนี้มาทางนี้เมียวมาทางนี้เมียว เมียว มาเร็วมาเร็วมา ใครจูงใคร มาเด็กๆใครจูงใคร เอามาอีกทีนี้ใครจูงใคร พี่กฤต จูงลูกมาจูงลูกมาเอามาเอามาเอามาเร็วเอากลับบ้านเอากลับบ้านเอากลับบ้านเอาใครกลับบ้านเร็วเอากลับบ้านเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครกลับบ้านเอามาเอามาพี่กฤตเอามาเร็วเอามาเร็วมา พาเมียวมาพาเมียวมาพาเมียวเข้าบ้านมาเร็วเอาเร็ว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  รอคิวทายมือ แล้วอยู่บ้านมากๆเราก็ว่างไม่รู้ทำอะไรเราก็รังแกหมาไปทุกวัน อันนี้เราจะเล่นทายมือ ไปเล่นกับหมาที่บ้านได้นะครับ จับใส่มือนี้เห็นแต่มือนี้นี่ เห็นไหมมือนี้อยู่ในมือนี้ชัดๆเลยเห็นไหมปั๊บ หมุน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 ซ้ายหมุนขวาหมุนเมียวนั่งลงเมียวนั่งลงรอตามคิวรอ อ่ะพี่ควิดก่อนพี่ควิดหมุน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  อันไหนไหนตัดสินใจก่อนถ้าทายผิดไม่ได้นะ ให้ดูอันนี้กับอันนี้อันนี้กับอันนี้ อ่ะเลือก อันนี้ใช่เหรอ ใช่นี้ไหม ใช่อ่ะใช่ไป เสร็จไปหนึ่งตัว อันนี้ต่อไปครับหลังจากพี่ควิดได้แล้วรอท้าย อันนี้พี่เหมียวเล่นไหมคะเล่นไหม เล่นไหมลูกหายไฟที่เล่น เล่นโอเคนะนี่เห็นไหมมือนี้เห็นมือนี้ไหมเห็นนะนี่นะใส่นะรอสิรอปึ๊บหมุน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 เดี๋ยวยังต้องรอก่อนให้ดมก่อนให้ดมก่อนว่าอยู่มือไหน เดี๋ยวดม มือนี้มือนี้มือนี้ลมดมหยุดหยุด หยุด อันนี้ให้ดมเดี๋ยว อันนี้ให้ดม ถ่ายให้ถูกนะ ถ่ายได้นะอ่ะ หนึ่งสองสามเลือก หนึ่งมีแน่นะใช่แน่นะ อดอยู่นี่ต่างหากแล้ว ผิดแล้ว ผิดแล้วไปต่อท้ายไปต่อท้ายไปต่อท้ายนี่นะอยู่ในมือนี้นะ อันนี้วางไว้ก่อนเก็บไว้เก็บไว้ อันนี้อยู่ในมือนี้นะ เล่นไหม เล่นอีกป่ะเล่นอะไร นี่นะเห็นไหมปุ๊บ เห็นนะมือเนี้ยนี่วางนี่ปุ๊บหมุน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  เลือก แอะไม่มีครับไม่มีผิดครับผิดเล่นกับเมียวใหม่ เล่นกับเมียวเล่นกับเมียว นะเล่นกับเมียวนะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ นี่นะนี่นะ นี่นะ เล่นป่ะ เล่นป่ะ อ่ะเอาหมุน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 เดี๋ยวดิตัดสินใจตัดสินใจตัดสินใจอย่าพึ่ง ตัดสินใจตัดสินใจ อ่ะเลือกอันไหนใช่นะใช่นี้นะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ้วนอ้วนเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาก่อนอ้อยเขาปากช้าง อ้อยช้างช้างขายอ้อยมาก่อนช้าง ไอ้ช้าง เสร็จโจร